ผมอาจารย์ทองเลิศ ศาสตร์และศิลป์แห่งการพยากรณ์ด้วยพลังจักรวาลมาสู่เฉพาะบุคคล ดวงดาวเมื่อเคลื่อนที่ย่อมมีผลต่อชีวิตมนุษย์ ดาวเปลี่ยนดวงก็เปลี่ยนเรากำหนดได้ แต่เราเป็นผู้กำหนดชะตาด้วยตัวเองผมสื่อได้